ยินดีต้อนรับกลับสู่ Next Level วันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสกับการกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ของรถคูเป้สายสปอร์ตในตำนานจากค่ายฮุนไดกับ สองพันยี่สิบหก Hyundai Tiburon รุ่นใหม่ล่าสุดที่ถูกพัฒนาใหม่ทั้งหมดทั้งในด้านการออกแบบ เทคโนโลยีและสมรรถนะตอบโจทย์ทั้งผู้ที่หลงใหลความสปอร์ต และผู้ที่กำลังมองหารถคูเป้ที่ทั้งแรง หรูและล้ำ เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Hyundai Tiburon สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบใหม่หมดจดภายใต้แนวคิด Parametric Sport ความโฉบเฉี่ยวในทุกมิติเส้นสายตัวถังถูกเน้นให้ดูสปอร์ตเฉียบคมและมีพลัง ลักษณะด้านหน้าของรถถูกออกแบบให้ต่ำลงเล็กน้อยรับกับไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Matrix ดีไซน์เรียวเฉียบที่ยืดต่อเนื่องไปอย่างซุ้มล้อ ไฟ daylight แบบเส้นคมชัดสอดคล้องกับกระจังหน้าแบบรังผึ้งขนาดใหญ่ที่ให้อารมณ์รถสปอร์ตเต็มขั้น ฝากระโปรงหน้าทรงยาวและลาดลงช่วยให้รถดูดุดัน ส่วนเส้นหลังคาถูกออกแบบให้โค้งลู่ลมในแบบคูเป้แท้ๆเสริมด้วยล้ออัลลอยขนาด สิบเก้า นิ้วลายพิเศษและซุ้มล้อที่ถูกขยายให้ดูแน่นและหนึบยิ่งขึ้น เส้นสายด้านข้างเน้นความสปอร์ตที่กลมกลืนกับเส้นกระจกและมือจับประตูแบบเรียบกับตัวรถ ด้านท้ายรถไฟท้ายเลดทรง Horizon Strip พาดยาวเต็มท้ายรถพร้อมสปอยเลอร์ในตัว และกันชนท้ายที่ฝัง diffuser ช่วยเพิ่มแรงกดอากาศขณะขับด้วยความเร็วสูง เมื่อเปิดประตูเข้าสู่ห้องโดยสาร จะพบกับการออกแบบที่ทั้งสปอร์ตและหรูหราในเวลาเดียวกันฮุนไดได้ใช้วัสดุระดับพรีเมียมทั่วทั้งห้องโดยสาร เบาะนั่งแบบ bucket seat หุ้มด้วยหนังอัลกันตาราและหนังแท้ตัดเย็บอย่างประณีตพวงมาลัยแบบ D-cut พร้อม paddle shift ระบบปรับเบาะไฟฟ้าแบบ memory ทั้งฝั่งคนขับและผู้โดยสารด้านหน้า พร้อมระบบระบายอากาศแอร์และอุ่นเบาะ แผงแดชบอร์ดถูกออกแบบให้เอียงเข้าหาคนขับเล็กน้อยในสไตล์รถสปอร์ต พร้อมหน้าจอดิจิตอล cockpit ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วแสดงข้อมูลการขับขี่แบบละเอียด ควบคู่กับหน้าจอกลาง Infotainment ขนาด สิบสามจุดห้า นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียงจัดเต็มจาก Bose พร้อมลำโพงรอบคัน สิบสอง จุดให้เสียงคมชัดและทรงพลัง พื้นที่โดยสารด้านหลังถูกออกแบบมาให้เหมาะสำหรับ สอง ที่นั่งเสริมเข็มขัดนิรภัยแบบ สาม จุดและช่องแอร์หลังสำหรับความสะดวกสบาย เพิ่มความรู้สึกสปอร์ตด้วยไฟ ambient light ปรับได้ หกสิบสี่ สี และหลังคา panoramic sunroof เปิดกว้างให้แสงธรรมชาติเข้ามาเติมความหรูหราในทุกการขับขี่ ในด้านสมรรถนะ Hyundai Tiburon สองพันยี่สิบหก มาพร้อมขุมพลังใหม่ล่าสุดเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ สองจุดห้า ลิตร Smartstream ที จี ดี ให้กำลังสูงสุดถึง สามร้อยสี่ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยยี่สิบสอง นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์ dual clutch แบบ แปด สปีดขับเคลื่อนล้อหลังช่วยให้การขับขี่สนุกเร้าใจและเกาะถนนอย่างมั่นใจอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดแปด วินาทีพร้อมระบบ Launch Control สำหรับการออกตัวอย่างเต็มพลัง ฮุนไดยังใส่ระบบช่วงล่างแบบ Adaptive Suspension ที่ปรับการตอบสนองตามโหมดการขับขี่ ไม่ว่าจะเป็น Comfort Sport Sport บวกหรือ Custom ซึ่งผู้ขับสามารถปรับตั้งค่าความแข็งของช่วงล่าง ระบบพวงมาลัยและการตอบสนองของเครื่องยนต์ได้เองตามสไตล์การขับขี่ของแต่ละคน ในส่วนของระบบความปลอดภัย Hyundai Tiburon สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเทคโนโลยี Hyundai SmartSense ชุดใหญ่เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าและเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบ Adaptive Cruise Control พร้อม Stop and Go ระบบช่วยควบคุมให้อยู่ในเลนระบบเตือนจุดบอดกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และระบบช่วยจอดอัตโนมัติที่ตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวันได้ดีเยี่ยม ราคาจำหน่ายของ Hyundai Tiburon สองพันยี่สิบหก ในตลาดสากลเริ่มต้นที่ประมาณ สามหมื่นแปดพัน ดอลลาร์ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ หนึ่งจุดสามเก้า ล้านบาท และอาจสูงขึ้นไปถึงประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า ล้านบาทในรุ่นสูงสุดหากมีการนำเข้าแบบทางการในไทยคาดว่าราคาจะอยู่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง ล้านบาทแล้วแต่ภาษีนำเข้าและออปชันที่ให้มา ถือว่าเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าสำหรับคนที่ต้องการรถคูเป้ดีไซน์ล้ำ สมรรถนะจัดเต็ม และเทคโนโลยีล้ำยุค Hyundai Tiburon กลับมาอีกครั้งในแบบที่น่าจับตามอง เป็นการพลิกโฉมจากรถสปอร์ตยุค สองพัน สู่รถคูเป้ไฮเทคของปี สองพันยี่สิบหก ที่พร้อมชนคู่แข่งทั้งในญี่ปุ่น ยุโรป และแม้แต่ค่ายสปอร์ตพรีเมียม ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Next Level เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่รุ่นเด็ด เทคโนโลยียานยนต์ทันสมัยและการทดสอบขับที่ตรงไปตรงมาจากเรา แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ